สวัสดีครับมาเสกครับจะเป็นร้าน Aek Racing Accessories ครับส่งงานติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าใน Chevrolet Captiva โฉมสุดท้ายนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นโช้คฝาท้ายตรงรุ่นเลยเปิดปิดได้สี่รูปแบบนะครับ ที่รีโมทเดิมจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ กดค้างไว้ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นให้นะครับ กดปิดก็กดจากที่รีโมทได้เลยครับ ตัวนี้เขามีระบบ safety นะครับ ถ้ารถล็อกอยู่ เวลาเราเปิดจากรีโมทนะครับ กด unlock ค้าง ฝาท้ายก็เปิดขึ้นให้นะครับ แต่ว่าประตูบานอื่นๆ ไม่ปลดล็อกนะครับ เพราะนั้นเป็นระบบ safety ด้วย อ่านี่เราแค่เอาของมาเก็บมาหยิบของใส่รถก็สามารถ ที่จะทำได้เลยนะครับ ชุดโช้คใหม่เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ชุดเฟืองมอเตอร์ จากดรดอแข็งแรงทนทานนะครับ เปลี่ยนกรบนรุ่นใหม่ สวิตช์เราเจาะในเบ้ามือนะครับ แทนจะได้ไม่เจาะชิ้นใหญ่นะครับ แบบนี้ กดปิด ปิดแบบนุ่มนวล soft close นะฮะ ตามสไตล์ของดรดอนะครับ กดเปิดจากมือบีบเดิม นี้ โช้คอ่ากรเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้จะมี cover ครอบให้นะครับ ครอบตัวกรสวยงามเลย ตำแหน่งที่สามก็จะเป็นเซ็นเซอร์เท้านะครับ อยู่ด้านขวา ทำงานแม่นยำนะครับ เตะเปิด ถ้ารถล็อกอยู่ก็เตะเปิดได้เลย นี้ ตำแหน่งที่สี่ก็จะเป็นสวิตช์ภายในรถนะครับเมื่อกี้รถล็อกอยู่กระจกพับนะครับเราก็ปลดล็อกนิดนึง ให้กระจกกลาง สวิตช์ภายในรถเป็นแบบเจาะนะครับ ไม่มีเบ้าตรงรุ่น วิธีการใช้งานก็กดค้างครับ จะมีเสียงปิ๊ดๆที่กล่องด้านหลังนะครับ ก็ปล่อยมือ ฝาท้ายก็ปิดลงมาแบบนี้ ปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ ไม่กระแทกเลย กดเปิดเช่นกันครับ กดค้างเป็นแบบ safety นะครับ ต้องการเป็นระบบที่ ป้องกันการที่พลาดไปโดนสวิตช์นะครับ เราต้องตั้งใจกดเท่านั้นมันถึงจะทำงานนะครับ อ่าสนใจติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นใน Chevrolet Captiva โฉม สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับโฉมสุดท้ายนะครับ ตรงรุ่นก็ติดต่อนายเอกได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านเราอยู่ทวีวัฒนาซอย เก้า นะครับ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย สี่ กระทุ่มรบสิบแปด search ใน Google Map ตามนี้ครับ Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ณรงค์ศักดิ์ครับ คันนี้มาจากระยองนะครับ มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โชว์เซ็นเซอร์เท้ากันอีกที แม่นยำนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สนใจก็กิ้งกาหาเอกได้ครับ สวัสดีครับ